ทุกคนที่ติดตาม
พี่นนท์ วันนี้เราอยู่ที่สวนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเอารังมิ้นนะครับ วันนี้ แล้วก็เรามาดูว่าวันนี้เราจะได้ไหมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแห่งมิ้นนะทุกคน ช่วงนี้แบบมันกำลังดู นี่ซูมไปดูสวนผมนะครับ นี่มีแต่ดอกนะทุกคน ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่มิ้น
ตามนานแล้วขอบคุณครับ
มันผลิตน้ำผึ้งดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปหากันว่าเราจะเจอไหมนะครับ แล้ววันนี้เราจะได้กี่รังนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปติดตามดูกันครับผมไป
นี่นะครับทีมงาน ทีมงานพิซซ่าสองเดียว
เดี๋ยวเราจะหาเรื่อยๆทั่วสวนนะครับ ว่าเราจะเจอกี่รังนะครับทุกคน โอ้ทุกคน เจอรังรังหนึ่งแล้วครับ เห็นไหม โอ้ย
โอ
ซูม้ซูมไปใกล้ๆให้คนดูหน่อย
เจอรังหนึ่งเลยนะครับทุกคน
นี่ทุกคน นี่จะเห็นว่า
นี่นะครับใหญ่เลยครับใหญ่เลย
ช่วงนี้มัน ช่วงนี้มันจะมีรังมิ้นมากนะทุกคน
ใครสนใจติดต่อมานะครับทักแชทมานะครับ
นี่
นี่นะครับทุกคน
โอเค
เห็นไหมครับ
ว้าว
เห็นอยู่เห็นอยู่
<laughs> เราเดินมาไม่กี่ต้นเองนะเราก็เจอรังนึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ
ใช่ใช่
วันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์มาเดี๋ยวเราจะเอาให้ทุกคนดูนะครับว่าเราจะใช้วิธีการเอาแบบไหน
ใช่ครับ
โอ้ย
พี่น้องมาแล้ว
เห็นนะ เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นเห็น
โอเคครับ เดี๋ยว เราจะเอากันเลยนะครับ
เราจะอยู่ไกลๆนะ
อุปกรณ์เราก็มี นี่ เขาเรียกอะไรไม่รู้คล้ายเคียวมีดนะครับ แล้วก็ถุงมือ
สวัสดีครับทุกคน
แล้วก็ นี่ เออ โอ้อยู่บนหัวตากล้องนะครับ คืออะไรเนี่ย นี่ครับ หมวกกันตาย <laughs> หมวกกันน็อกเอามาด้วย ใส่ป้องกัน
เห็นไม่ค่อยดีนะครับทุกคนต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ย โอ้มันติด ติดอะไรเนี่ย ติดแมส อืม
มีเจ้าของ
เราต้องใส่แมสไปด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับวัยรุ่นโควิดรู้เหรอ
แล้วก็ตามด้วย นี่เลยหมวกกันน็อก
วัยรุ่นโควิด
อ๋อใส่แบบนี้นะทุกคนใส่เหมือนเราขับรถเลย
พี่นนท์ตัดกิ่งนั้น
อะไร
ครับพี่ทำ
ฮะ
ตัดกิ่งนั้นคือได้เลย
อะไร พี่มาหา
อ๋อ
กิ่งเดียว
พี่ครับผม
ขึ้นตรงนี้เหรอ
ไม่ต้องขึ้นคือ ยื่นมือตัดเลยได้อยู่
บ่าว บ่าวพะเยา
นี่แล้วก็ใส่ถุงมือเลยนะ
วันนี้มาหาน้ำผึ้งนะครับทุกคน
โอเคเดี๋ยว เราไปดูขั้นตอนกันว่าเราจะเอาได้ไหมเนาะ ไม่ได้เอารังผึ้งมานานแล้วนะทุกคน
นี่ใครที่ดู
ดูซิว่าวันนี้จะเอาได้ไหม
คลิปอยู่นะครับฝากไปกดติดตามให้ผมด้วยนะ
ร้อนก็ร้อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเอากันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ฝากกดหัวใจ
ตากล้องจะอยู่ไกลๆนะ
ทุกคน
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ปิดอันนั่นปิดกระจกด้วย
เฮ้ยตากล้องมาอยู่ใกล้ๆสิ <laughs> ทำไมกลัวจัง
กูน้ำมันต่อต่อย
นี่นะครับเดี๋ยวเราเอาให้ทุกคนดูเลยนะตากล้องส่องให้เห็นนะ
อ่าฮัก
ถึงแม้จะกลัวแค่ไหนก็ต้องทำเพื่อคนดูห้ามวิ่งหนี
โอ
สวัสดีนะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับจะได้มีคนดูเยอะๆ
เค พี่นนท์เพิ่งบินแล้ว
น่ารักขอบคุณครับผู้เหนือเป็นกอ
นี่ใช่ไหม
ใช่
บ่เป็นครับ
กิ่งเดียวนะ
ครับ
เสียวเสียวเสียว
เทดอกกุหลาบแลกกับรอยยิ้มผมนะ สวัสดีครับ
ตากล้องไม่อยู่แล้วตากล้องไม่อยู่แล้ว
ไปทางมา
ทุกคน ตัดแล้วไม่ขาด
มีดติดอยู่ข้างบน
ตัดแล้วนะครับไม่เหลือแค่นิดเดียวมันจะขาดเลยนะครับ
ไม่กลัวผึ้งมันกัดหรอไม่มันไม่กัดนะครับมันต่อยนะครับ
เดี๋ยว เราไปตัดอีกรอบนึงนะครับ
ตัดมันแม่นนะ
ร้อนร้อนมากเลยทุกคน ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกทุกคนที่ติดตามผม
พี่นนท์
ลำบากมากเลยใส่ไอ้ หมวกกันน็อกนี่โคตรลำบากเลย หายใจไม่ออกเลย นี่เดี๋ยวเราจะทำการ ปัดผึ้งออกแล้วก็เราจะ แยกน้ำผึ้งกับไอ้ เนี่ย
น้ำสล็อต
กับตัวอ่อนแยกออกจากกันนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ หมูจับซิเดี๋ยวตัดกิ่งเล็กออกไป
โอ๊ยไม่รู้
อืมเรียบร้อย โอ้จริงๆมันจะสร้างเพิ่มตรงนี้มาเนาะ
อืม
นี่ครับจริงๆมันจะสร้างเพิ่มกิ่งนี้ แต่ว่าเรามาเอาก่อนนะครับ
ไม่มดแอนเจนี่ต่อ
นี่เดี๋ยวเราจะปัด นี่ มาดูใกล้ๆนี้เลยมาดู มาดูน้ำผึ้งกันเลย
ที่เราเอาไอ้ตรงไอ้ข้าวของมันเนี่ยเอาออกด้วยถ้าไม่เอาออกเวลาเราเอาน้ำผึ้ง
มันจะหยดใส่ใช่ไหม
ไม่มันจะเหลืองๆอ่ะมันจะไม่ใสอ่ะ
นี่ว้าว นี่เป็นตัวอ่อนของมันนะครับ นี่กินได้นะครับทุกคนตัวอ่อนเนี่ยอร่อยมาก เป็นโปรตีนด้วยนะครับทุกคน
แผ่นละพันนะครับทุกคน
<laughs> แต่ถ้าใครอยากกินก็ สั่งซื้อได้นะครับไอ้พวกเนี้ย โปรตีนนะครับทุกคน นี่ตรงนี้จะเป็นน้ำผึ้งติดมาเดี๋ยวผมจะกินให้ทุกคนดู อืม นี่นะ
ตรงที่อร่อยที่สุดเลย
ใช่ตรงนี้เป็นมันจะเป็นเหมือนกับแกสรดอกดอกไม้นะทุกคนดู เนี่ยเวลาทุกคนเห็นไอ้พวกผึ้งอ่ะไปตอมพวกดอกไม้ครับ เนี่ยถ่ายไว้เห็นไหมไอ้พวกดอกไม้พวกเนี้ย พอมันตอมเสร็จปุ๊บแป๊บนึงใช่ไหมมันจะอุ้มเหมือนอะไรเหลืองๆออกอ่ะมันก็จะเป็นไอ้พวกนี้นะทุกคนนี่ พวกนี้เลยเหลืองๆพวกเนี้ย เขาเรียกว่ามันเป็น อาหารสำหรับ เลี้ยงตัวอ่อนครับทุกคน นี่เดี๋ยวจะกินให้ดู เพราะตรงนี้มันติดมาเสียดายนะครับกินว่า อืม ชิมไหมตากล้อง
อืมอะไรของกันเนี่ยกินลูกมันด้วย
ลูกมัน รสชาติเป็นไง
อืม
มันมันใช่ไหม
ใช่ ต้องไปผัด
นี่
เร็วเร็วเร็ว
อืม ไอ้นี่พี่หมูนะครับเดี๋ยวพี่หมูจะเป็นคนเอาลังต่อไป ให้พี่หมูชิมก่อน
ถุงอ่ะ จับนะฮะ
ครับนะ เอาสองถุงมาสิพี่หมู
หนึ่ง
หนึ่งถุงใส่เนี่ย อืม เฮ้
พี่ที่เราเอาลูกตรงนี้ของมันออกเนี่ย
อันนั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
เออ ใส่ปากเลยพี่หมูนี่ หนูกินให้คนดูดูหน่อย อ่า แซ่บ
อีหลี
อืม เอ๊ะ
คนดอยก็หากินแบบนี้แหละ
เอาเอามีดดีกว่าพี่หมู หรือว่าเราแบบ ยังไม่ต้องทำแล้วเราตัดกิ่งมัน เฉยๆพี่หมู แล้วเราก็ใส่ทั้งก้อนในนี้เลย
นะ ตามมีดนะ
เพิ่งมานะ
นี่นะ อ่ามามาถ่ายใกล้ๆนี่ นี่ โอ้ทุกคนดูความฉ่ำของของรังมิ้นกันนะครับ อันนี้เป็นรังเขาเรียกว่าน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน
จากธรรมชาติเลย
ใช่จากธรรมชาติจากไอ้พวก เห็นไหมครับทุกคนไอ้พวกอ่าดอก
มันจะเสียนอกห้อง
ดอก ดอกลำไยไอ้พวกดอก
นะ
อ่า
มันเสียกันเลย
ลิ้นจี่นี่นะครับเอา
เหลือเศษอะเรา
โอ้เศษเดี๋ยว
เศษตากล้อง
ตากล้องตากล้องคือหิวโหยมากไม่ได้กินมาหลายหลายพันปี
อืม
อืมนี่ โอเคได้มาแล้วหนึ่งลังนะ เราก็สะสมไว้ในถุงนะ
มีน้ำล้างมือก่อนพี่นนท์
น้ำเดี๋ยวไปล้างที่บ่อนึงก็ได้นี่นะทุกคน เห็นไหม
ไฟนอด
นี่ทุกคนเห็นไหมครับรังรังที่เราเอา เนี่ยรังที่เราเอาเสร็จนะครับมันก็จะแบบ ก่อตัวแบบนี้นะ
มาก่อทำไม มาแล้วพี่นนท์
แต่ว่าเราเอารังมันไปแล้วนะครับมันก็จะสร้างรังใหม่นะครับทุกคน
น้อยนะ
โอเคครับ และแล้วเราก็ เมื่อกี้เราก็ไปเจออีกรังหนึ่งใหญ่มากตามมาตามมา เราเพิ่งเอารังนี้เสร็จแล้วผมไปหาใกล้ๆเนี่ยเจออีกรังหนึ่งโคตรใหญ่อะมาทุกคนดู ใหญ่กว่ารังเมื่อกี้เยอะมากใหญ่กว่ารังเมื่อกี้มากเลยนะทุกคน นู่นกับไหนนี่ โอ้โห
หมูลาอ่ะหมูจั่ว
โอ้ นู่นน่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมแต่กล้องถ่ายให้เห็นนะ
ลูกาหมูพี่นนท์
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ดำๆตรงนี้นะ
ดำๆข้างบนอ่ะเออ
ละ
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวรังนี้เดี๋ยวพี่หมูจะโชว์นะเฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยชัดล่ะ
ใช่กล้องเราไม่ดีเดี๋ยวเราซื้อกล้องมาถ่าย
เอาไม่ต้องซูมก็ได้อ่ะ อ่ะตากล้อง ลองลองไปด้านล่างนี้ลองถ่ายด้านล่างดูหน่อย โอ้ ใหญ่จริงนะครับอันนี้ใหญ่มาก โอ้โห
ดูอ่ะ
โอ้สิบนิ้วได้อยู่วะรังเนี้ยเนาะ
ตรงนี้ตรงดำๆตรงนั้นนะครับ
โอ้แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ค่อยยากพี่หมู แต่แค่ตรงนู้นน่ะมันก็ตกลงมาแล้ว
ไม่ยาก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าพี่หมูจะเอาแบบไหน <laughs> ไม่ยากไม่ยากรังนี้ไม่ยาก
โอเค เราต้องเต็มตัวหนีนะครับ
นี่นะครับทุกคนเรากำลังถึงขั้น ขั้นตอนการเอา รังมิ้นนะ เฮ้ยพี่หมูระวังระวัง ถอดรองเท้าถอดรองเท้า รองเท้าลื่นรองเท้าลื่น เฮ้ย พี่หมูตกว่ะ ถอดรองเท้าก่อน
เต็มดินอ่ะ
นี่รังมันอยู่ข้างบนนั่นนะ ตัดกิ่งนั่นทิ้งเลย เหมือนเริ่มบินแล้วนะครับ นี่ครับ เออค่อยๆ เรียบร้อย โอ้ยพี่หมูโคตรเก่งเลยว่ะโอ้ยสวยพี่หมูสวย ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา โหพี่หมู โคตรสุดยอด โอ้โห โอ้สวย จับขึ้นมาจับขึ้นมา โอ้
ตากล้องไปหาอีกรังนึงมานะอย่าอยู่
โหโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ใช่ผมก็ใจหัว
อืม
เอออย่างเงี้ยก็ต้อง เจอต้อง
อะไรจะใหญ่ปานนี้
แม่งตกใจหมด โอเคครับตอนนี้เราก็จะไปหาผึ้งต่อนะครับ ดูเหมือนว่าฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะ แต่ ว่าเราต้องมาหาผึ้ง โอเค อันนี้เราน่าจะหาให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้วันอื่นต้องมาหา
ได้สามเยอะก็ได้เดี๋ยวแบบ
นู่นนะ เห็น
หมอ
ตรงนี้นะครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ตอนนี้ได้ประมาณหนึ่งโลแล้ว
ตากล้องขอ อยู่ห่างก่อน เดินเรียกหน่อย
เห็นไหม
ไปเจอเนี้ย
กิ่งข้าขวา
กล้องเห็นดีไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่ ถ้าตัด
กิ่งเล็กๆนี่พี่หมูกิ่งตรงกลางอ่ะ
ด้านบนนี่เหรอ โอ้
กิ่งกลางอ่ะ เอาส่งมีดมา นี่ทุกคนดูการวิธีการเอาแบบมืออาชีพนะ
ไม่ต้องกลัว
ทุกคน อย่าเอาไปเลียนแบบนะครับเผื่อบางคนแบบเอาไม่เป็นก็จะโดนต่อยก็จะแบบ เจ็บได้นะครับอาส่งมีด
หนีกัน
เอาแบบมืออาชีพไม่ต้องกลัวนะทุกคนดู นี่พี่หมูของเราเองอ่ะดูวิธีการลงมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆตัวหนักไปด้วย
รังนี้มันไม่พอหรอ
เออค่อยๆ โอ้โห ดู
เอามาดูอย่าเพิ่งปัดอย่าเพิ่งปัด
โอ้โห
เฮ้ยรังรังนี้มันไม่โซนหรอ
นี่รังนี้รังนี้เขาไม่ดื้อนะครับ
เขาเป็นเด็กดี
เดี๋ยวเราพี่หมู เอาปัดเลยไหม
สะบัดสะบัดไม่ได้
โอ้ใหญ่มากงานตะกล้องถ่ายดีๆนะ
อืมใหญ่กว่ารังตะกี้
ไม่ไม่กลัวไม่กลัว
ก็มามังขยาวอ่ะ
อ่ะเอามีดเอามีดก็ได้อ่ะ
พี่นอนถ่ายดิน้องไม่ได้ใส่กัน
เอาเอาของนี่มาหนึ่งโอ้ โอ้โดน
เจ้า
โอ้ กล้องผมไม่ค่อยชัดด้วยนะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
พี่นอน น้องอยู่ตรงนู้นรอเด้อ
เออไปอยู่ที่ถนนเหรอ เออเขย่าเลย โอ้ สุดยอดนะครับ หลังนี้ก็ใหญ่เกือบสิบนิ้วเลยนะทุกคน
โอ้ยเมื่อยมือว่ะ
หนักใช่ไหม หาอะไรมาปักอ่ะ ไอ้พวกนี้ก็ โอ้โห เหลืองโจ๊ะเลยทุกคน โอ้โหสุดยอด โอ้โหอุ้ยรังรังนี้แบบ รูปร่างโคตรเท่เนาะพี่หมูเนาะ พี่หมูเอาเอาไอเอามีดตัดตัดพวกกิ่งออกเลย ตอนนี้เราได้สามรังเลยนะครับทุกคน ได้สามแต้มเลยนะ สะท้อนแสงมากนะครับ เดี๋ยวระวังนะระวังมันหลุดพี่หมู กล้องผมไม่ชัดเท่าไหร่นะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเราจะไปเอา น้ำผึ้งออกกันนะครับ อันนี้นะครับทุกคนดู โอ้สุดยอดนะครับเดี๋ยวนะครับจะ โค <laughs> ตรใหญ่อะทุกคน ดูน้ำผึ้งฉ่ำๆกันเลยนะ นี่ ตอนนี้เราได้สามแต้มแล้วนะสามลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำผึ้งออกก่อนนะครับทุกคน โอ้ทุกคนดู <laughs> โอ้ยังฉ่ำนะครับทุกคน อืม โอ้
เราพึ่งอยู่ด้านในได้ไงวะ
มันผึ้งเหรอ
เนี่ยเป็นลูกมัน
โอ้ผึ้งตายอยู่ข้างในนะครับสงสัยแบบ มันมีชีวิตเยือกสุดท้าย
ทำงาน
ตอนมันทำงานนะทุกคนแล้วมันโดนเพื่อนๆ สงสัยแบบ
ตกน้ำตายปะ
<laughs> ตกน้ำผึ้งตายนะครับผึ้ง มันอยู่ในก้อนน้ำผึ้งเลยนะตัวเมื่อกี้อ่ะ โห ใสมากเลยนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าใครอยาก กินหรือว่าอยาก
ได้
เอออยากได้ไปทำเมนูหรือว่าอะไรก็ สั่งได้นะครับเผื่อเดี๋ยว เราอาจจะขายให้ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นทุนการศึกษาระหว่างเรียน โอ้ย โหสุดยอดเลย
พอแล้วมั้ย
โอเค
มันเป็นตรงนี้แล้ว
อ่าพอแล้วก็ได้เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวให้เรากินเลย อืมดูขอดูข้างในหน่อย
โอ้โหก้อนนี้คือแบบ
โอ้ก้อนใหญ่มากทุกคน
พระเจ้าอวยพรเราอ่ะ
ใช่ใช่วันนี้คือ วันนี้หมานมากเลยแป๊บเดียวได้สามลังละอ๋อกินให้ดูหน่อยดิหมูคำโตๆสิ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
หวานเกินอ่ะ
โอ้โหดูเหงื่อเลย
พี่โมใช่ใช่ไหมอืม
รู้เลยว่าเหนื่อยอ่ะโอ้
อืม
กว่าจะได้มานะทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายๆอ่ะ
ใช่ครับ
กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
อืม
กดให้สามพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ สามพี่น้องมา
เราเจอรังแก่ๆเอา
หลังนี้เหรอ หลังนี้คือถือว่ามันใหญ่มากมันอยู่นานมากเลยใช่ไหม
อืม
สุดยอดนะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไป
มันอยู่จนเน่ามันเปรี้ยวอ่ะ
จริงเหรอ แบบหวานหวานมากๆเลยใช่ไหมหวานแก่เลยใช่ไหม
หวานเกินอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้โห
โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเอา เราไปหารังต่อไปกันเลยนะครับ นี่อีกคนนึงนะครับ เป็นหลานนะครับ วันนี้ก็คนนี้เป็นคนเจอรังนี้เองนะครับ ทุกคน
เดี๋ยวคนละลังวันนี้
เออวันนี้ วันนี้สามคนเจอคนละรังรังของผมใหญ่สุดเลย
แพ้
เฮ้ย ใช่เปล่า อืม จะตกจะตกจะตก เดี๋ยวเราไปหาดูรังต่อไปกันนะครับทุกคน
จะเดินไซส์
ไป
โอ้
ไซส์ big big เนาะ
เราหาแค่ นิดเดียวเองเนาะเจอสามรังแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้กี่รังวันนี้ไป
ไป
เป็นส่วนที่แบบ เราไม่เอาใส่น้ำผึ้งนะครับ เพราะมันจะทำไอ้พวกเกสรที่มันอยู่ใกล้ๆ ติดระหว่าง รังกับ
เอาไว้กิน
ระหว่างน้ำผึ้งอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะทำให้น้ำน้ำผึ้งมันไม่ใสนะครับ เห็นพี่หมูบอก เดี๋ยวเราไปกินกัน
จะอร่อย
อืมอืม เกสรดอกไม้มันจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ระหว่างรังกับน้ำผึ้งอ่ะทุกคน อืม หวานจนติดคอทุกคน แบบ เกือบสำลักกันทุกคน แต่ว่าน้ำหวานนี่มันหวานจริงๆนะ หวานมากหวานแบบ
พูดมา
กลมกล่อมอร่อยอ่ะ อืม
ถ้าหวานเกินไปก็ไม่ดี แต่ทฤษฎี